สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ กางโปรไฟล์พลตำรวจเอกรอย อิงคไพโรจน์หรือรองรอย แคนดิเดตผบ.ตร.คนที่ 14 ครบเครื่องไร้ประวัติด่างพร้อย ในวงการสีกากี จากการประกาศลำดับอาวุโสข้าราชการตำรวจระดับรองผบ.ตร.และจตช.ลงมาถึงรองผู้บังคับการเตรียมแต่งตั้งผบ.ตร.คนที่ 14 หลังบิ๊กเด่นพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผบ.ตร.จะเกษียณอายุราชการ 30 กันยายน 2566 นี้ ปรากฏรายชื่อนายพล 4 แคนดิเดตที่เป็นตัวเต็งชิงเก้าอี้ผบ.ตร.โดยอาวุโสลำดับที่ 1 ใน 4 ตัวเต็งคือรองรอยพลตำรวจเอกรอย อิงคไพโรจน์รองผบ.ตร.นตร. 40 ผ่านงานมาอย่างโชกโชนเรียกได้ว่าครบเครื่องแต่ทำตัวโลโปรไฟล์คมชัดลึกพาส่องประวัติรองรอย รอย อิงคไพโรจน์แคนดิเดตชิงเก้าอี้ผบ.ตร.พลตำรวจเอกรอย อิงคไพโรจน์มีชื่อเล่นว่ารอยตอนนี้ใครๆเรียกกันติดปากว่ารองรอยเกิดวันที่ 6 สิงหาคม 2507 ปัจจุบันอายุ 59 ปีเป็นคนกรุงเทพเกิดในครอบครัวหมอบิดาเป็นแพทย์มารดาเป็นพยาบาลจบมัธยมต้นโรงเรียนเซงคาเบียนมัธยมปลายเตรียมอุดมจากนั้นสอบเข้าเรียนเตรียมทหารรุ่น 24 เป็นรุ่นแรกที่รับม.ปลายเรียนร่วมกันทุกเหล่าทัพต่อรั้วสามพรานโรงเรียนนายร้อยตำรวจนรต.รุ่น 40 นักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 24 แถมคว้าปริญญาตรีนิติศาสตร์รามคำแหง MPA สหรัฐอเมริกาหลักสูตร FBI หลักสูตรสืบสวนที่สหรัฐอเมริกาและออสเตรเลียเส้นทางชีวิตข้าราชการตำรวจพลตำรวจเอกรอย อิงคไพโรจน์รับราชการครั้งแรกในตำแหน่งรองสารวัตรกองบังคับการปราบปรามก่อนขยับเป็นรองสารวัตรกองบัญชาการการสืบสวนสวกก.5 กองตำรวจสันนิบาล 1 นวสบ3จากนั้นรองผบ.ตร.พลตำรวจเอกวีระวิสุทธิคุณติดยศพันตำรวจเอกในตำแหน่งผกก.7 บก.ทล.สไลด์เป็นผู้กำกับ 2 กองบังคับการตำรวจทางหลวงขึ้นรองผู้บังคับการในตำแหน่งรองผู้บังคับการตำรวจทางหลวงก่อนโยกเป็นรองผบก.สปภ.และรองผบก.ฟรก.
จากนั้นขึ้นเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ผู้บัญชาการตำรวจสันติบาล และผู้บัญชาการการศึกษา ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ สุดท้าย รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ตลอดชีวิตราชการของพลตำรวจเอกรอย อิงคไพโรจน์ นับว่าเป็นตำรวจที่มีความรู้ความสามารถ เป็นที่ไว้วางใจของผู้บังคับบัญชา และถือว่าไม่มีประวัติด่างพร้อย โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับอบายมุข ผลงานที่เป็นที่จดจำน่าจะเป็นสมัยเป็นผู้กำกับการตำรวจทางหลวง ร่วมแก้ปัญหาเหตุการณ์คนร้ายบุกยึดสถานทูตเมียนมา และเหตุจับตัวประกันที่โรงพยาบาลราชบุรี และยังมีผลงานสืบสวนจากคดีจราจรธรรมดาแต่ขยายผลจนจับกุมเหตุฆาตกรรมอำพราง ศาลพิพากษาประหารชีวิตจำเลย ขณะอยู่ในตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวบริหารหน่วยจนได้รับรางวัลดีเด่นทุกระดับสถานี ถูกวางตัวเป็นผู้การตำรวจท่องเที่ยวในช่วงปีที่รัฐบาลบูมเรื่องการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยว ต้องการให้ตำรวจเป็นกลไกสร้างความเชื่อมั่นต่อนักท่องเที่ยว พลตำรวจเอกรอย ในตอนนั้นนำเทคโนโลยีการตรวจจับใบหน้าและทะเบียนรถมาใช้ในแหล่งท่องเที่ยวเพื่อป้องกันเหตุร้าย และริเริ่มนำแอปพลิเคชัน LINE ใช้สื่อสารกับนักท่องเที่ยว สร้างแอปพลิเคชัน Tourist Buddy ให้ตำรวจเป็นคู่หู ช่วยเหลือนักท่องเที่ยว ครั้งหนึ่งมีเหตุนักท่องเที่ยวหลงป่าสามารถช่วยเหลือเมื่อแจ้งเหตุได้ทันที ระหว่างปี 2561 ถึง 2564 เป็นผู้ช่วยผบ.ตร.รับผิดชอบสี่หน้างาน ทั้งสืบสวนสอบสวนป้องกันปราบปรามกฎหมายและคดี และงานบริหารงบประมาณของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้รับมอบหมายงานพิเศษเป็นรองผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการตรวจสอบการกระทำอันขัดต่อความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงของรัฐ และผลงานล่าสุดได้รับมอบหมายจากบิ๊กเด่น พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ กิตติประภัสร์ ผบ.ตร.ให้เป็นแม่ทัพนำทีมรับศึกเลือกตั้งใหญ่เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 ระดมกวาดล้างอาชญากรรม เมื่อย้อนดูโปรไฟล์แล้วเรียกได้ว่าพลตำรวจเอกรอย อิงคไพโรจน์ไม่ธรรมดาและประวัติไม่มีด่างพร้อย จึงเป็นที่จับตาว่าเป็นตัวเต็งที่จะชิงเก้าอี้ผบ.ตร.คนที่ 14 ซึ่งจะเกษียณอายุราชการในปี 2567 ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ